สาวก TOYOTA REVO โฟร์ Wheel ไม่ควรพลาดคลิปนี้ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขวัญใจออฟโรด TOYOTA REVO โฟร์ Wheel ไม่ว่าจะเป็น TOYOTA REVO สี่ ประตู TOYOTA REVO Smart Cab นะคะ ทั้ง สาม คันนี้นะคะ เราตกแต่งเป็นหน้า Rocco ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แถมยังมีอีกคันหนึ่งนะคะ เป็น Toyota โฟร์ Wheel ตอนเดียวคันนี้นั่นเองนะคะ แต่ตรงนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 ขอย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ แถมวันนี้เรายังให้โปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับลูกค้าอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี จี พี เอส ช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี หนึ่ง ปีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รถสวยๆ แบบนี้อยู่กับเราไม่นานนะคะ รีบเข้ามาจับจองหลังจบคลิปนี้รีบโทรมาได้เลยนะคะ เนเน่พร้อมรับสายอยู่ค่ะ